สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้พามาชม การ PM รถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X นะครับ นี่ก็เข้าระยะ PM ช่วงที่ 2 นะครับ ก็ 500 ชั่วโมงนะครับ เช็คระยะที่ 2 แต่ว่ารถคันนี้ 530 แล้วครับ ของ ผู้ใหญ่วันเฉลิมครับ คนเดิม ก็ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ของเหลว ไส้กรองต่างๆ นี่ก็ ตะแกรงครับ เปลี่ยนลูกปืนตะแกรงเนาะผู้ใหญ่
ยังไม่แตกครับเปลี่ยน
เปลี่ยนออกเนาะมันสึกแล้ว
ครับ
ถ้า ไม่เปลี่ยนก็กลัวว่ามันจะเสีย ตอนหน้างาน
ครับ
จะเสียเวลานะครับ ก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ นี่ครับ ตะแกรงร่อนนะครับ 500 ชั่วโมงครับ ลูกปืนนะครับ ไปแล้วนะครับ ของคูโบต้า DC 105นี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ลูกปืน2ตัวนะครับ แล้วก็ จะ 500 ชั่วโมงของ ก็ตะแกรงนะครับ ตะแกรงฉีกนะครับนี่ครับ ก็ตู้เชื่อมนะครับ นี่ครับ แตกนะครับ เอา โอ้ ครับ จัดเองครับ ผู้ใหญ่วันเฉลิม ก็นี่ครับ ช่างของศูนย์คูโบต้านะครับซีพีแท็กเตอร์นะครับ ออกมาบริการถึงบ้านนะครับ ช่วง PM
ฝนตกอีกแล้ว
ก็นี่ครับ
อีกนะครับ
เปลี่ยนนะครับใส่กรองนะครับต่างๆ ระบบของเหลวนะครับ530 ชั่วโมงนะครับ กรองไอ้ช่าง ไอ้นี่มันกรองไอ้น้ำมันไฮดรอลิกเนาะครับ
กองตัวนี้เป็นกองปั๊มตัวเดียวครับ กองไฮดรอลิกตัวนี้ครับ
ครับ อันนี้กรองตัวเดิน ข้างๆกรองไฮ อ๋อมันมีกรอง2ตัวนะครับ ขาปากครับ ก็วันนี้ก็พามาชมครับ มาชมมาดูนะครับ
โอ้ยเป็นตาผมนี่พี่น้อง
ว่ารถเกี่ยวนะครับ
เอาไปตามมาเลยบัด
เขา PM กันยังไงนะครับในระยะเวลา เท่าไหร่นะครับนี่ก็ ช่วงแรกก็จะประมาณ50นะครับ50ชั่วโมงแรกก็ได้เปลี่ยนนะครับนี่ก็ช่วงที่2ก็500ชั่วโมงนะครับ ดูครับ535ชั่วโมงนะครับ ของรถของผู้ใหญ่บรรเฉลิม ปีหนึ่งครับรถหนึ่งฤดูกาลครับ530ชั่วโมง มีอะไรเสียไปบ้าง ทำอะไรบ้างนะครับนะครับพามาชม แล้วก็ ดูกันไปครับพี่น้อง อย่า เป็นข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจนะครับจะเล่นรถเกี่ยว คูโบต้านะครับว่ามันมีค่าใช้จ่ายยังไงนะครับแต่ละปีนะครับ เช็ค PM เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็รอ ช่างนะครับ ทำเสร็จนะครับก็จะ ดูนะครับค่ารายการค่าใช้จ่ายนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ มาดูฝีมือครับผู้ใหญ่ครับ เชื่อมเองครับ
ซื้อเองขับเองเชื่อมเอง
กลัวเสียเงินเยอะเลยผู้ใหญ่
ก็เสียเงิน
โอ้ถ้าให้ช่างเขาทำเนี่ยเขาจะบวกเพิ่มใช่ไหม
เออไม่บวกครับไม่บวก
โอ้ โหก็เลยทำเอง
ไม่บวกครับไม่บวก
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
ซื้อเองขับเองเชื่อมเองนักเลงพอนะ
โอ้ยแว่นก็ไม่ได้ใส่นะครับหลับตาเชือกเด้อพี่น้องเอ้ย
ดูครับ
โอ้ผม
โอ้ยฝนแรงครับพี่น้อง ทีนี้ก็ กลัวเหลือเกินครับ กลัวจะได้ ขี่เรือเกี่ยวข้าวนะครับ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่น้อง ถ้ามันน้ำครับมันน้ำฝนดีนะครับ
ทะลุเลย
เวลาเกี่ยวมันก็จะเสียเวลานะครับมันจะไม่ได้ตามเป้านะครับ ว่ารถมันเคลื่อนตัวนะครับเผื่อมันจะไปนะครับมันเผื่อมันจะวิ่งนะครับมันฟรี
ดันไม่ได้ดันไม่ได้
ขี้ตมนะครับฟรีตม ทำให้เปลืองน้ำมันด้วยครับ ยอดต่อไร่ก็ทำให้เสียเวลาครับ มันอุปสรรคหลายอย่างครับ บางคนก็ จะถามมาบ่อยๆนะครับว่าในคอมเมนต์ว่า ได้เท่าไหร่ครับวันหนึ่งเกี่ยวได้เท่าไหร่ครับมันตอบยากนะครับมันสรุปไม่ได้นะครับวันหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ แปลงนาด้วยนะครับหลายๆปัจจัยนะครับ
หลายปัจจัยครับ
ก็ มีสายนะครับสาย ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอ้สะดวกครับสะดวกสบาย นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ
เอาครับ
พาไปดูหลังตูดครับ หลังตูด เนี่ยครับ อ๋อนี่ครับ เกลียวนะครับเกลียว นี่ก็เป็นเกลียวที่ตัดไล่เบานะครับนี่ครับ จะตัดเป็นเกลียวเป็นเกลียวไปนะครับ สังเกตนะครับมันเหมือนครับจุดนี้ครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ นี่ครับข้างบนด้วย มันเหมือนนะครับ นะครับ เกลียวสูตรตู้เบานะครับ มันเป็นเหล็กบางๆนะครับ เหล็กนี่บางมาก
เอาสายกาวหลุดครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ ท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องนะครับ ก็ มาดูด้วยกันครับ ปัญหานะครับของรถเกี่ยวครับ ช่วงระยะเวลา ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับรถมันมีปัญหายังไงนะครับก็ ติดตามนะครับรับชมไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีอวยครับ
ไม่มีอวยครับ เสียตรงไหนก็บอกนะครับ
เสียคือเสียครับ ติดตามกันยาวๆครับพี่น้อง
ดีไม่ดีก็ คอมเมนต์มาได้ครับ คอมเมนต์พูดคุยนะครับ เราก็มือใหม่นะครับ รถก็เพิ่งออกได้1ฤดูกาลนะครับ ก็เรียนรู้ไปเหมือนกันครับมือใหม่เหมือนกันนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ ได้ดูนะครับได้รู้ พร้อมๆกันนะครับ ก็เหมือนกับ ที่ คอมเมนต์หลายๆท่านนะครับที่พูดมาว่ายังจะรู้ยังจะรู้นะครับ มัน ก็ใช่จริงๆแหละ
ก็เริ่มรู้แล้ว
มันก็เริ่มรู้แล้วครับเริ่มรู้แล้ว ถ้าไม่ซื้อนะผมบอกตรงๆนะครับถ้าไม่ซื้อไม่รู้นะครับ มันก็จริงนะครับก็ใช่ตามที่ พวกท่านๆคอมเมนต์มานะครับบอกว่าเป็นยังไงนะครับ
ตามที่ FC คอมเมนต์มา
นะครับ ถึงขั้นตอนนะครับประกอบนะครับใส่แล้ว ก็มี เปลี่ยน แผ่นซีลด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน
ซีน ตะกูสอง
ซีลสกรูนะครับนี่ครับ สองนะครับสองแผ่นนะครับ เดี๋ยวดู ราคา นี่ครับ รวมแล้วก็พอดี800นะครับ800 บาท แผ่นขาวๆนะครับ ขาวๆด้านท้ายนะครับ พูดไปแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เคลียร์ค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
748 8,898
ก็รวมกันนะครับ2อย่างนะครับ ค่าอะไหล่นะครับกับค่า PM นะครับ รวมกันแล้วนะครับ 8,000 เท่าไหร่ครับช่าง
8,898
8,898 ครับ ก็ถูกนะครับไม่ถึงหมื่น <laughs> นี่ครับ รอบ2นะครับ PM รอบ2นะครับ กับพร้อมกับค่าอะไหล่นะครับ ตกไปที่ 8,898 บาทนะครับ นี่ครับค่าใช้จ่ายของ ผู้ประกอบการนะครับรถเกี่ยวนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับผม
200
แบงค์ย่อยบ่ครับ
ก็หวังว่าจะ ถูกใจนะครับ FC หลายๆคนนะครับ
มีบ่
หลายๆคนก็สนใจนะครับว่า ค่าใช้จ่ายนะครับในการ PM แต่ละครั้งนะครับเท่าไหร่นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ50 ชั่วโมงแรกนะครับสำหรับรถใหม่ ครั้งที่2ก็ประมาณ500 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งที่2ครับ ก็ตกไปที่ 8,898 บาทครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ
ดอยลอยไม่ใช่ดอย
คนที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชม คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ นี่ครับ จัดไปครับพี่น้อง
เยี่ยม
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพากันถ่ายทำอะไรให้ FC ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ผู้ใหญ่จบคลิปหน่อย
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องก่อรุ่งเรืองด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาลุยข้าวนาปีนะครับเช็ครถไว้รอดูกันว่า ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์จะเป็นยังไง เยี่ยม
ครับผม